วิธีการปริ้น Wi-Fi Direct สำหรับเครื่องพิมพ์ Canon e3170 ขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าจอปรินเตอร์ของเรา กดปุ่ม Direct 1 ครั้ง หน้าจอจะแสดงสัญลักษณ์ Direct ขึ้นมา จากนั้นให้เราไปที่มือถือของเรา เข้า Wi-Fi เลือก Wi-Fi Printer ที่เราจะทำการปริ้น ใส่รหัส Wi-Fi จากนั้นเลือกรุ่นปรินเตอร์ที่เราจะทำการปริ้น Canon e3100 Series เข้าแอปพลิเคชัน Canon Printer เพื่อเพิ่มปรินเตอร์ หลังจากเพิ่มปรินเตอร์เสร็จแล้ว เลือกพิมพ์รูปภาพ จากนั้นเลือกสมาร์ทโฟน เลือกรูปภาพจากอัลบั้มรูปที่เราจะทำการปริ้น หลังจากเลือกรูปเสร็จแล้วให้กดคำว่าถัดไป เลือกการตั้งค่าการพิมพ์ การตั้งค่าหน้ากระดาษ ชนิดของกระดาษ ขนาดของกระดาษ หลังจากที่เราตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จแล้ว ให้กดลูกศรย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นตัวอย่างก่อนพิมพ์ให้เราดู หลังจากนั้นเราก็กดเลือกคำว่าพิมพ์ เครื่องปริ้นก็จะทำการพิมพ์รูปให้เรา สำหรับการปริ้น Wi-Fi Direct Canon e3170 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ